สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ก็ยังคงอยู่กันต่อนะครับในเรื่องของธรรมะกับชีวิตประจำวันนะผมคัดเลือกนะครับในเรื่องของมงคล38ประการนะมาเล่าสู่กันฟังนะตามประสบการณ์ส่วนตัวผมแล้วกัน นะก็ไม่ได้อิงตำราซะทีเดียวก็เล่าสู่กันฟังว่านะตลอด นะชีวิตผมได้ผ่านมา50กว่าปีนะ ก็เห็นเรื่องของธรรมะในชีวิตประจำวันเนี่ยที่หลายคนนะครับเรียกว่าทอดทุละแล้วกัน ก็มองไม่เห็นว่าจะมาใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันอย่างไร จริงๆแล้วเนี่ยธรรมะเนี่ยสามารถใช้ได้ ในชีวิตประจำวันนะครับในทุกการสถานที่ บางทีเรานั่งเงียบเฉยๆเนี่ยยังเป็นการปฏิบัติธรรม นะก็เรียกว่าไม่พูดในสิ่งที่ ไม่ควรพูด นะหรือว่าในขณะที่เราพูดก็เป็นการปฏิบัติธรรมเหมือนกันเพราะเราพูดในสิ่งที่ควรพูด แม้แต่เราไม่พูดเลยนะครับหันซ้ายแลขวาก้มหน้าเงยหน้าก็เป็นการปฏิบัติธรรมนะครับถ้าเรามีสติอยู่ ในฐานทั้ง4คือสติในกายสติในเวทนาสติในจิตสติในธรรม สติในกายเพราะอะไรครับก็เห็นกายอิริยาบถนะเก่าดับอิริยาบถใหม่เกิด นะเห็นความเป็นไตรลักษณ์ของอิริยาบถ เห็นความเป็นไตรลักษณ์นะครับของธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ นะครับเห็นความเป็นไตรลักษณ์นะครับของอารมณ์ความรู้สึก นะความนึกคิด นะครับของจิตนะของกุศลอกุศลเนี่ยนะ การที่เราเห็นความเป็นไตรลักษณ์นะครับใน สิ่งที่ผมพูดไปแล้วนะคือทั้งส่วนในรูปธรรมแล้วก็นามธรรมเนี่ย ถือเป็นการปฏิบัติธรรมทั้งสิ้นเลยนะ ท่านจะอยู่ในที่ไหนก็ทำได้อะ เช่นผมนั่งอยู่นี่ก็ ทำได้นะท่านจะเดินอยู่ในตลาดซื้อของก็ทำได้นะ ท่านจะใช้คนละครึ่ง plus อยู่ท่านก็ทำได้นะการปฏิบัติธรรมเนี่ย นะท่านจะเดินช้อปปิ้งอยู่ในห้างสรรพสินค้าก็ทำได้นะ อยู่ในห้องส้วมห้องน้ำเนี่ยก็ทำได้นะ นั่งขับถ่ายอยู่เนี่ยก็ทำได้นะ คือ มันทำได้ทุกการสันที่อ่ะ สติคำเดียวเนี่ยนะ การเจริญสติปัฏฐาน4เนี่ยนะคำเดียวเนี่ยนะ ทำได้ทุกที่เลยนะเพราะฉะนั้นผมบอกว่าธรรมะที่แท้จริงเนี่ย มันต้องใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันนะใครที่บอกธรรมะอยู่ในหนังสือธรรมะใช้ไม่ได้หรอกนะธรรมะต้องไป รอกันนะรอลางานหยุดงานไปปฏิบัติธรรม10 วันอะไรประมาณนี้นะไปปฏิบัติธรรมอยู่ในวัด อยู่ในสถานปฏิบัติธรรมอันนี้เรียกว่า ยังเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนอยู่มากนะธรรมะนี่อยู่ในทุกการสันที่เลย อยู่โรงเรียนก็ทำได้อยู่ในสถาบันการศึกษามหาวิทยาลัยก็ทำได้นะ จะทำการงานอยู่ก็ทำได้ นะอยู่บ้านเรือนก็ทำได้ทำได้หมดนะ ผมจึงนะมาเล่าสู่กันฟังว่าธรรมะที่แท้จริงต้องใช้ได้จริง ไม่ใช่ธรรมะตัวหนังสือนะไม่ใช่อ่านหนังสือธรรมะถึงจะได้ธรรมะนะ ไม่ใช่ว่าตอนเฉพาะสวดมนต์ไหว้พระถึงจะได้ธรรมะนะหรือว่าไปทำบุญในวัดถึงจะได้ธรรมะอย่างเงี้ยยังเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่ ก็เป็นความพลาดโอกาส ถ้ารู้ถึงว่าเราจะเก็บเงิน เราไปมัวแต่รอการสถานที่ในการเก็บเงินทั้งที่เราเก็บเงินได้ทุกที่ นะแค่ในใจเรารู้สึกว่าเราต้องการเก็บเงิน นะเรายังไม่ทันจะหยอดกระปุกที่บ้านใช่ไหม เราก็ถือเป็นการนะครับเรียกว่าเก็บเงินละ นะพอเราถึงบ้านเราก็หยอดนะหยอดได้ทุกการสันที่ธรรมะก็เหมือนกัน เราเติมเข้าสู่จิตใจได้ทุกการสันที่ด้วยการฝึกสติด้วยการมีสติ ในสติปัฏฐาน4นะในฐานกายเวทนาจิตธรรมนะครับ วันนี้ก็จะมาชวนคุยกันต่อนะครับในมงคลนะครับในข้อของการมีความอดทนในชีวิตประจำวันนะ หลายคนบอกจะทนไปทำไม <laughs> ถ้าทนไม่ไหวก็ไม่ทนอะไรประมาณนี้นะ ความอดทนกับความเก็บกดไม่เหมือนกัน นะความอดทนแปลว่า เช่น วันนี้ร้อนนะอากาศร้อนเราจำเป็นต้องไปทำธุระข้างนอก นะต้องออกไปข้างนอกตากแดด นะครับนะมันมีเหตุมีผลของการที่จะต้อง ไปทำการงานตากแดดต้องเดินทางไกล นะ เราต้องมีความอดทนทางกายเห็นไหม เราเคยเห็นไหมบางคนเนี่ยโอ้โห ต้องอยู่ห้องแอร์ตลอด นะไม่อยู่ห้องแอร์ไม่ได้ ไฟที่บ้านดับนี่ก็กระสับกระส่ายข้างในรุ่มร้อนบางคนก็ทะเลาะกัน ที่บ้านด้วยซ้ำไปนะไอ้เรื่องไฟฟ้าดับ นะแอร์ไม่มีพัดลมไม่มีน้ำไม่ไหลนะ น้ำไม่ได้อาบหงุดหงิดนะอารมณ์ร้อนหัวร้อนเนี่ยก็เพราะว่า ไม่มีความอดทนนี่แหละ ชีวิตก็เลยเกิดมงคล นะความอดทนจึงเป็นมงคลนะที่เราควรต้องมีนะ อดทนต่อความร้อนความหนาวอดทนต่อความยากลำบากการเดินทางไกล นะการ ทำงานหนักอะไรประมาณนี้นะความอดทนนะครับ อีกอดทนหนึ่งก็คืออดทนทางใจนะอดทนต่อ อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรคนชั่วคนร้ายนะอดทนต่อคำส่อเสียดอดทนต่อคำใส่ร้ายคำว่าร้าย อดทนไม่ใช่อดทนไปเพื่อเก็บกดนะ <laughs> ไม่ใช่พูดไปแบบนี้โอ้โหฉันอดทนมากเลยนะในที่เรียนที่ทำงานของฉันอดทนไปด้วยเก็บกดไปด้วยสุดท้ายเป็นโรคจิต นะเพราะว่าเก็บกดมากเกินไปนะเครียด ไม่มีที่ระบายออกนะเพราะอดทนนี่แหละเลยกลายเป็นคนเก็บกด คำว่าอดทนเนี่ยนะนอกจากอดทนต่อทางด้านร่างกายใช่ไหมอากาศร้อนหนาวความยากลำบากของการเดินทางการทำงานหนักนะความเหน็ดเหนื่อย นะนี่ก็คือความอดทนทางกายซึ่งเป็นความเข้มแข็งทางจิตใจ อดทนต่อคนชั่วคนร้ายนะคนที่มาใส่ความมาใส่ร้ายมาป้ายสี นะมาส่อเสียดนะครับ มาดูถูกดูแคลอะไรก็แล้วแต่ นะ ถามว่าทำไมถึงต้องอดทนนะ การอดทน นะ ใจเราก็จะนิ่ง ถ้าใจเรานิ่งนะครับมีความอดทนเนี่ย มันจะอ่านออก มันจะอ่านคนออกอ่ะพูดง่ายๆ คนที่เข้ามาพูดนะครับเข้าใจอะไรผิดคลาดเคลื่อนหรือเปล่า เป็นความจงใจหรือความไม่จงใจเป็นเจตนาหรือไม่เจตนา มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากกิเลสตัณหาในตัวเขา มันเกิดจากบุคคลนี้อาจจะเป็นคนที่ด้อยปัญญาเป็นคนที่มีอคติสี่ บางทีอาจจะ ไม่พึงพอใจเป็นการส่วนตัวนะครับเหม็นหน้ากัน หรือว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรแต่อดีตหรือเปล่าก็ไม่ทราบเนี่ยนะก็เป็นไปได้ บางทีก็อาจจะอยู่ใกล้กัน นะเดินผ่านกัน นะ แล้วก็ไม่ชอบหน้ากันอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะที่เขาจะมา ใส่ร้ายใส่ความพูดจาไม่ดี เหน็บแนมส่อเสียดอะไรเงี้ยเป็นไปได้หมด มันคนที่มีความอดทนเนี่ยจึงเป็นมงคลเนื่องจากว่า เมื่ออดทน นิ่ง นะ แล้วจิตก็มีความสงบ นะวางอุเบกขา เห็นไหมต้องมีวางอุเบกขาด้วยนะไม่ใช่อดทน บางคนคิดว่าอดทนเนี่ยมันคือเก็บกดอ่ะฉันทนฉันทนฉันทนแต่ข้างในเนี่ยโอ้โห มันเหมือนกับอะไรนะมันจะระเบิดอยู่แล้วแต่มันอดทนอดทนอดทนแค้น จากความอดทนนี่กลายเป็นความคับแค้นใจนะความแบบคับข้องใจคับแค้นใจทำไมไม่ให้ฉันโต้ตอบทำไมไม่ให้ฉัน ก็คำถามมันว่าโต้ตอบได้ไหมโต้ตอบได้ แต่บุคคลที่ไม่อดทนน่ะมันมักจะโต้ตอบด้วย กิเลส เช่นโต้ตอบด้วยความโมโห โต้ตอบด้วยความ หงุดหงิดใจนะโต้ตอบด้วยความน้อยใจเสียใจ นะ มันก็เลยเป็นการโต้ตอบที่ไม่ประกอบด้วยสติปัญญา แต่ถ้าจิตเรามีความอดทนมีความนิ่ง นะเมื่อมีความอดทนมีความนิ่งนะใครมาพูดอะไรใส่ร้ายใส่ความ นะป้ายสีส่อเสียดนะเราก็สามารถอ่านคนออกได้ด้วยความนิ่งด้วยความอดทน เมื่อเวลาเราจะโต้ตอบนะแก้สิ่งที่เข้าใจผิดเป็นสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่เขากระทำไม่สมควรนะเป็นสิ่งที่เขาควรกระทำอย่างเงี้ย เราก็จะโต้ตอบด้วยสติปัญญา เราจะไม่โต้ตอบเขาด้วยกิเลสตัณหา จะไม่สวนด้วยกิเลสตัณหา นะแต่ว่าเราจะสวนกลับด้วยสติปัญญา นะด้วยความจริงนะด้วยสัจธรรมด้วยความจริง ที่ประกอบด้วยปัญญานะ แม่บางคนบอกว่าอ้างความจริงนี่ก็ใส่กลับนะทั้งโมโหโทโสโทสะอะไรประมาณเนี้ย แล้วสุดท้ายก็ยิ่ง กลายเป็นเขาเรียกนะราดน้ำมันเข้าไปสู่กองไฟอ่ะ ก็ลุกพรึบเลยนะสุดท้ายก็ทะเลาะต่อยตีกันนะ อันนี้ก็คือประโยชน์ของ ความอดทนนะที่ผมเล่าสู่กันฟังนะครับเราต้องมีความอดทนทั้งทางกาย เป็นคนที่สามารถทำงานหนักได้ อดทนต่ออากาศนะที่เปลี่ยนแปลงความร้อนความหนาว นะครับสภาวะที่ลำบาก นะการเดินทาง ไกลอะไรประมาณนี้สิ่งแวดล้อมที่อาจจะไม่สะดวกสบายอันนี้คือความอดทนทางกาย ด้วยปัญญาเหมือนกันนะคือเข้าใจ แล้วอดทนทางใจนะต่อไอ้สิ่งร้ายๆที่เกิดขึ้นในชีวิตบางทีเราก็เจอเรื่องราวที่เราคาดคิดไม่ถึงนะเรื่องราวแห่งวิบากกรรมอย่างเงี้ยนะบางทีก็ทำให้ แทนที่ว่าเราจะเจอทุกอย่างราบรื่นนะมันก็เจออุปสรรคปัญหานะซึ่งเราต้องมีความอดทนในการฝ่าฟันมันไป ต้องใช้สติปัญญา ใช้เวลาในการฝ่าฟันมันไปด้วยความอดทน เพราะฉะนั้นความอดทนจึงเป็นมงคล ในชีวิตประจำวันนะด้วยประการชนิดแหละ นะที่เราสู่กันฟังนะประสบการณ์ผมนะ อย่างในช่วงเวลาของชีวิตเรามันไม่มีใครรุ่งตลอดแล้วก็ไม่มีใครร่วงตลอด ความอดทนนี่แหละมีความจำเป็นในยามที่ชีวิตเราขาลง ในชีวิตยามที่เราเจอวิบากกรรม หลายครั้งหลายหนในชีวิตมันยากลำบากในชีวิตมันเหน็ดเหนื่อย นะมันเจอเรื่องราวเข้ามาในชีวิตเยอะแยะหมดนะ เราต้องมีความอดทน นะเราต้อง พูดง่ายคือสู้ชีวิตอะอดทนที่จะก้าวไปข้างหน้า ก้าวไปด้วยความมีสติก้าวไปด้วยความมีปัญญานะค่อยๆแก้ไข อุปสรรคปัญหาไปทีละเล็กทีละน้อย นะครับค่อยๆใช้เวลานะครับในการสะสางอุปสรรคปัญหา ไปทีเล็กละน้อย นะเพราะฉะนั้นประโยชน์ของมงคลนะมีเยอะเลยในเรื่องของความอดทนมีเยอะเลยนะ ใครคิดว่าอดทนไม่สำคัญนะการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันนะใครไม่อดทนใจร้อนนะอยากจะปฏิบัติธรรมอยากจะบรรลุธรรมเร็วๆเนี่ย ยิ่งไปอันใหญ่ นะยิ่งไม่มีความอดทน นะครับในการฝึกฝนตัวเองนะไม่มีความอดทนอดกั้นนะครับต่อกิเลสตัณหา นะตามใจนะกิเลสตัณหาในจิตใจตัวเองอย่างเงี้ยโอ้ยิ่งปฏิบัติธรรมไม่ก้าวหน้า นะเพราะนั้นนี่คือประโยชน์นะครับของ มงคลในข้อความอดทน ในชีวิตประจำวันนะครับที่ผมพบเจอนะในชีวิตผมนะ ซึ่งตอนสมัยวัยรุ่นบางทีก็ไม่ค่อยอดทน นะอันนี้เล่าตามตรงตอนวัยรุ่นวัยทำงานใหม่ๆก็รุมร้อนเหมือนกัน อยากจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เร็วๆนะหรือไม่ก็อดทนแบบแหมมันแค้นเนาะมันก็เจ็บใจแค้นอะไรเงี้ย แต่พอระยะเวลาชีวิตของเราผ่านไปเรื่อยๆนะเราจะเห็นว่าประโยชน์ของความอดทนเนี่ย มีจริงๆนะเป็นมงคล นะครับเราต้องสามารถอดทนอดกลั้นนะครับต่อทั้งความยากลำบากทางกายภาพและความอดทนอดกลั้นนะครับต่อเรื่องราวของจิตใจ สิ่งที่เราพบเจออุปสรรคปัญหานะครับเราสู่กันไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ